เรียบร้อย เรียบร้อย เข้าข้างหลัง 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 ไปละ โอ้ สวัสดีพี่น้องผม บ่าวดินก็สิพาออกล่าครับมื้อนี้ ไปพาออกล่าจักคราวครับ ไปหาเลาะสั่นตอกเล่นจักคราว ซ้ำง่วงครับ ภารกิจมันเฮาออกไปครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงครับผม ถือยากปะ ใส่เสื้อผ้าก่อน แป๊บนึงครับผม กว่าสิได้ออกไปก็ขายของแล้วครับผม นี่ละ เวลาบ่าวดิน มีแต่มีครับผม เฮ็ดตามเวลาที่ของมีครับ คลิปก็บ่มีหยังหลายครับ ก็แค่ติดกล้องให้เบิ่งนำซื่อๆ อารมณ์คลิปบ่าวดินก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องผม ก็เป็นการติดกล้องให้พี่น้องได้เห็นนำซื่อๆครับ ว่าแม่นนั่น บ่าวดินก็ออกไปหาปกติอยู่แล้วครับ จั่งซี้ทุกมื้อ แล้วแต่มัน ตามลุ้นนำบ่าวดินครับผม ไป หมายก็เป็นหมายคูคลองครับพี่น้อง หมายคูคลองกับจ่ายป่าอ้อยครับผม คิดมันก็ออกมาครับผม ง่วงเข้าบ้านนอนพักผ่อน ไปหาไปเรื่อยๆ หาไปเรื่อยๆ ย่างเลาะเบิ่งอยู่พอเนี่ย ถ้ามีฮอย เนี่ย มีฮอยเล่น มีฮอยเล่น แต่ว่าเป็นเก่าๆ มีฮอยเล่น กับมีไอ้ เสียงหนูเต้นหนี เสียงหนูเต้นหนีพี่น้อง แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เสียงหนูเต้นหนี ปิดไป เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้องผม เรียบร้อย แต้มแรกใส่ยังงามอะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เอาลูกออกก่อน มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับผม แต้มแรกครับผม แต้มแรก แต้มแรก หมาน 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 หมานคือเอาครับ บ่าวดินยังใหญ่อะ แก้ว แก้ว เก็บก่อน เก็บก่อน ลุ้นต่อพี่น้องผม สั่นต่อไปกับบ่าวดินครับผม ถ้ามีเสียงขัดอ้อย มีเสียงโดดหนี หรือว่ามีขี้ใหม่ๆ มีฮอยขัดใหม่ๆ จั่งซี้ บ่าวดินค่อยสั่นครับ แต่ว่าถ้ามันเงียบๆ จั่งซี้ บ่ค่อยสั่นครับ นอกจากอ้อยสิล้ม ก็สั่นเบิ่งจักนาที 2 นาที ถ้ามันมีตัว ถ้ามันเต้นใส่ ถ้าบ่เต้นใส่ ถ้าบ่มีอาการ เราก็ถอย หาไปเรื่อยครับ หาไปเรื่อย มีเสียงเต้นหนีอีกแล้ว แป๊บนึง ปิดไฟ ปิดไฟ เรียบร้อย เรียบร้อย เข้าข้างหลัง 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 ไปละ โอ้ แป๊บนึงครับ เรียบร้อยพี่น้องผม บักใหญ่ ยังใหญ่ ยังใหญ่ ปื๊ด แต้มสองครับ แต้มสอง แก้ว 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 ลุ้นไปกับบ่าวดินครับผม เดี๋ยวให้เบิ่ง เดี๋ยวให้โชว์ให้เบิ่งหน่อยหนึ่ง ยังใหญ่พี่น้อง ยังใหญ่ แก้วครับผม แต้มสอง แต้มสอง หมานครับบ่าวดิน ลุ้นไปครับ ลุ้นไป ลุ้นไปกับบ่าวดินครับผม หมาน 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 เก็บก่อน เก็บก่อน สองหางสิเต็มถุงแล้วพี่น้องผม แก้ว บ่ยอมขึ้นเลย บ่ยอมขึ้นจากหญ้าเลย สุดยอดครับ ก็จั่งว่าครับผม เนี่ยสเต็ปหญ้าขน สเต็ปหญ้าขนนี่คือว่า เนี่ยครับ มันสิเอายาก หนูมันสิเอายาก ได้มันถือว่าเก่งครับผม สเต็ปคูหญ้า สุดยอดอีหลี บ่ขึ้นจากหญ้าเลย คลานเข้ามาครับ คลานเข้ามาสองตัว แต่บ่ยอมขึ้น รอเบิ่ง รอเบิ่ง เดี๋ยวขยับไป มาตามนำไป มาตามหมาน โอ้ ก็ว่าอยู่ เบิ่งพี่น้อง เป็นโพรงใต้หญ้า บ่ยอมขึ้นเลยครับผม เบิ่ง มีหนูครับ มีหนู เนี่ยครับ หนู ไอ้สเต็ปคูคลองมันสิเอายากจักหน่อย เห็นโตก็ได้ยิงครับ บางเทื่อเห็นแต่หัว เอายากครับ เอายาก นิ่งกิ๊กพี่น้องเอ้ย ไป เที่ยงคืนแล้วครับ เที่ยงคืนกว่าๆ แล้ว นกฮ้องแล้ว ได้ยินบ่ ได้ยินบ่พี่น้อง น่าจะได้อวยครับผม เริ่มเมื่อยแล้ว ก็ถึงหมายนิ่งหมดครับ หมายนิ่งแล้ว มื้อนี้ก็สิประมาณนี้ครับผม มื้อนี้ก็สิประมาณนี้ บ่าวดินสิสรุปผลงานให้เบิ่งครับผม แป๊บหนึ่ง หาหม่องก่อน นี่ครับผมพี่น้อง ผลงานบ่าวดินคืนนี้ครับผม แจ๋วครับผม สองตัวนี่เคิ่งถุงหูหิ้วอะ <laughs> อย่างเด็ด อย่างเด็ด สุดยอดครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม แจ๋วครับพี่น้อง อย่างใหญ่อะ เคิ่งถุงหูหิ้วครับผม ไป กลับบ้านเนาะ มันๆ ครับ เลือกเบิ่งหมายคูคลองก็ วิธีเลือกเบิ่งหมายคูคลองก็คือว่า เห็นฮอยกัด เห็นฮอยกัดนำจ้ายป่าอ้อยครับ แล้วค่อยสั่น สูตรบ่าวดินสิมีประมาณนั้น